กิจจำกัดมหาชนในวันนี้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของ SMART ที่เข้ามาหลังจากเข้าตลาดที่มาจัด Opp Day ที่ตลาดแห่งนี้นะครับเป็นครั้งแรกของบริษัท แล้วก็ขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเอื้อเฟื้อสถานที่ นะครับที่ให้ SMART ได้มามีโอกาสมานำเสนอข้อมูลนะครับ ในปีนี้ก็ ต้องเรียนว่าธุรกิจวัตถุก่อสร้าง นะครับ ทุกชนิดทุกประเภทก็ต้อง ค่อนข้างเป็นภาวะที่ค่อนข้างลำบาก นะครับ ตั้งแต่สงครามเสื้อสี น่าเดินพาเหรดกันไม่หยุดไม่เว้นแต่ละวัน จนมาถึงในปีนี้ไตรมาสที่2นะครับก็ยัง เกิดปัญหา ทางการเมือง เพื่อก็มีการเปลี่ยนแปลง ในไตรมาสที่2พอไตรมาสที่3ก็มีการจัดระเบียบ แรงงานนะครับ ก็ทำให้ตลาดแรงงาน แรงงานจากตลาดก่อสร้างหายเกลี้ยงเลยในช่วงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจากปัญหาต่างๆเหล่านี้ นะครับมันก็ทำให้ ทุกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ก็คงจะมีผลกระทบ ทุกๆรายนะครับ ตอนที่รัฐบาล เข้ามาใหม่ๆสมัยคสช.ทุกอย่างก็สึกเร็ว นะฮะ สั่งอะไรก็ได้ทันที พอมาเป็นรัฐบาลคสช.ทุกอย่างก็ กลับกันก็ช้าลงทุกอย่าง โปรเจกต์ที่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่3ปลายถึงไตรมาสที่4ปัจจุบันที่กำลังเดินอยู่เนี่ย จนบัดนี้ก็เราเรียนว่างานยังไม่ปรากฏเลย สัญญาที่รัฐบาลหรือ เคยประมูลล่วงหน้านี้นั้นก็ถูกอยู่ระหว่างการตรวจสอบของ คณะคสช.ซึ่งเขาตั้งคณะมาตรวจสอบความโปร่งใส นะครับก็ทำให้งานได้ช้าลงไป เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ต่างๆที่เกิดในปีนี้ นะครับก็เรียนตรงว่ามันชะลอไปพอสมควร ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันที่จะมาเรียนทั้งหมดคือมันกระทบกับทางบริษัทกับ ทั้งกลุ่มบริษัทเลยนะฮะรวมทั้ง ผู้ประกอบการเกี่ยวกับก่อสร้าง นะครับใครที่มีงานเก่าอยู่ก็ค่อยทยอยลดไปเรื่อยๆ ใครไม่มีงานก็ ต้องนั่งคอย งานใหม่ที่จะเกิดขึ้น นะครับที่เรียนทั้งหมดคือต้องจะบอกว่า เป้าหมายต่างๆที่คาดหวังไว้มันก็ คลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคาดว่าในปีหน้าเนี่ยปี 2558 ไตรมาสที่ 3 ไปแล้วเนี่ย ตลาดก่อสร้างน่าจะบูมเต็มที่นะครับ เพราะคาดหวังว่าในไตรมาสที่ 1 งานรัฐ ที่พูดทั้งหมดเนี่ยน่าจะเกิดในช่วงนั้น แล้วมีการเซ็นลงนามในสัญญาก่อสร้าง เริ่มต้น ในไตรมาสที่ 2 ก็จะเจอวันหยุดอีกพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส 1 กับ 2 ไม่คิดว่าจะ งานจะเข้ามาในมือมากนะครับแต่จะเติบโตจริงๆคาดว่าไตรมาส 3 เป็นต้นไปหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นปีทองของผู้ค้าวัสดุก่อสร้างกับผู้รับเหมานะครับ ซึ่งที่เรียนทั้งหมดคือตามนี้นะครับ ในการ จัด Opp Day วันนี้นะฮะเราก็มาแจ้งผลงานดำเนินการของบริษัทไตรมาสที่ 3นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ ไม่ได้ก็ต้องเรียนตรงๆว่า ต่ำกว่าที่คาดหวังไปบ้างนะครับแต่ก็ยังเติบโต นะฮะสิ่งที่บริษัท เรียน ธุรกิจเรียนล่วงหน้าเลยกันว่า ในปี558เนี่ย2558สิ่งหนึ่งที่บริษัทเราทำอยู่ทุกอย่างคือการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ไม่ว่าการที่เราแหล่งเข้าไป จะซื้อให้มีแหล่งสายตัวเองซึ่งขณะนี้กำลังเจรจาอยู่ ซึ่งคาดว่าจะจบในไตรมาสเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นผลดีกับบริษัทแล้วก็ จัดการระบบเกี่ยวกับการขนส่ง ของบริษัทเอง โดยอาจจะมีขบวนรถของเราเองสักส่วนหนึ่งเข้ามาเสริมในการจัดบริการลูกค้าเพื่อ สามารถบริการลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับ จัดให้มีการตั้งศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทเอง ในแต่ละจุดนะครับซึ่งเราขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่สัก2แห่งอยู่นะฮะ แล้วก็มีการปรับปรุงภายในในการที่เราจะเซฟต้นทุนในการผลิตทั้งหมดเนี่ยเพื่อแข่งขันในตลาด ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเชื่อว่าจะมีผลดีกับ นักลงทุนและก็ ท่านที่ผู้ถือหุ้นนะครับ อีกสักครู่เราจะให้แสดงตัวเลขผลงานที่ผ่านมาในไตรมาส 3ผมจะขออนุญาตเรียนให้คุณ รังสีทีมกองเสริมเป็นผู้ให้รายละเอียดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเชิญคุณรังสีครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านนะครับที่มารับฟังการเสนอนะฮะของทางบริษัท SMART Concrete ในวันนี้นะครับ ในการ present ในวันนี้นะครับจะขอแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือโครงสร้างของผู้ถือหุ้นนะครับ ส่วนที่2ก็คือลักษณะของผลิตภัณฑ์ นะครับ ส่วนที่3ก็คือตัวอย่างกลุ่มของลูกค้าแล้วก็ตัวอย่างของโครงการนะครับส่วนที่4คือผล ประกอบการไตรมาส 3นะครับ แล้วก็ส่วนที่5ก็คือปัจจัยกระทบแล้วก็แนวโน้มการดำเนินธุรกิจนะครับ ในส่วนของโครงสร้างของผู้ถือหุ้นนะครับ ถ้าเกิดดูจากโครงสร้างนะฮะก็จะเห็นว่าทางบริษัท SMART Concrete นะครับ เป็นบริษัทลูกของทางบริษัท CCP นะครับโดยที่ทาง CCP เนี่ยถือโดยตรง และโดยอ้อมเนี่ยรวมกันทั้งหมด 75% นะครับถืออยู่ประมาณ 75% ส่วนลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับทางบริษัทนะครับเป็นผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างอิฐมวลเบานะครับ ระบบอบไอน้ำออโตเคลฟนะครับมาตรฐาน G4 นะครับ เราเนี่ยมีการจัดจำหน่ายสินค้านะครับผ่าน เอเจนต์นะครับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอยู่ 70% นะครับแล้วก็โครงการเนี่ยอยู่ 30% นะครับ และนี่คือกลุ่มตัวอย่างลูกค้านะครับ ของทางบริษัท ครับทีนี้นะครับมาดูผลประกอบการนะครับไตรมาส 3นะครับ สัดส่วนรายได้นะครับก็รายได้ของเราเนี่ยนะครับใน quarter 3ปี56นะครับอยู่ที่ 115.44 ล้านบาทนะครับ ก็ เป็นรายได้จากการขายสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 114.97 ล้านบาทนะครับแล้วก็ เป็นรายได้ที่อื่นๆเนี่ยอยู่ที่ 0.47 ล้านบาทนะครับ ในปี57นะครับ quarter 3เนี่ย รายได้รวมของเราเนี่ยอยู่ที่ 117.12 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็น รายได้จากการขายตัวสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 94.76 ล้านบาทนะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่า รายได้ตัวนี้นะครับพอดีมันมีเรื่องของผลกระทบจากทางด้านการเมือง นะฮะ แล้วก็เรื่องของ การจัดแรงงานแล้วก็พอดีในไตรมาสนี้ ก็มีเรื่องฝนนะครับที่ตกหนักนะฮะเลยทำให้ ทุกอย่างชะลอตัวนะครับเลยทำให้รายได้ของเราเนี่ยอยู่ที่ 94.76 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เรามีรายได้อื่นนะครับ อยู่ที่ 22.36 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นรายได้จากการ ที่เราขายที่ดินนะครับไปให้กับทาง CCP Paving Stone นะครับ ทีนี้ในส่วนของรายได้9เดือนนะครับ ใน